เมื่อเขาเอาเมื่อมือตะวิทนะ
เออสามสามมื้อเลยก็เปลี่ยนจะเปลี่ยนแล้วบ่
โอ๊ยใส่แต่มือแรกพู้นแล้วมันบ่มีลีน เมื่อเมื่อรถยังบ่ได้ขับไปฮอดใส่สตาร์ทบ่ติดมาเบิ่งว่าลีนบ่มี ก็เอาลีนที่ชูเจ้าเอาให้แล้วเมื่อ บ่ตายก็ดีแล้วติ
เกี่ยวกับเฮา
เออ
ว่าไปตายง่ายมันเฮาก็งง
อาดามาดาม เมื่อเราถึงรางวัลเขาแถมมันเราบ่ลี
ฮะ
ลีนมื้อนะครับบ่ได้ให้เราติ
ให้ให้แต่ว่าแต่แต่บ่ได้ใส่ให้
บ่แล้วเจ้าก็ถือมาใส่
เอาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งจังจังเปลี่ยนแม่นบ่แล้ววันนี้แหละเมื่อมื้อนั้นแหละมัน มันสตาร์ทบ่ได้ สตาร์ทบ่ได้เมื่อฮอดเฮือนแล้วมันสตาร์ทบ่ได้ก็เลยมาเปิดเบิ่งเอ้ามันบ่ได้มีลิ้นนี่
บ่มี
บ่
มี
สตาร์ทบ่ได้มันขี่บ่ได้ดอกรถ
บ่มือแรกอันนี้ข่อยใส่แล้ว
แม่นแต่สตาร์ทนี่ได้อยู่แล้ว
อ่า
บ่แล้วถือว่าเจ้าบ่ได้ไปดังจะถอดจะเลยบ่
เออ เอาถ้าว่ามันได้ข่อยสิว่าหยังกับมันบ่ได้กับสตาร์ทได้ก็บ่ได้
บ่แล้วเข้าใจแล้ว
มาเดี๋ยวนี้มันได้บ่เลยเด้
อ่ะได้ตอนนี้นะอ้าว
บ่แล้วตอน
ก็ข่อยก็บอกว่ามันได้ข่อยก็บ่ได้ว่าหยังได้นี่นะ
บ่แล้วตอนเช้าเลยดึงวาวปิด
อันนี้ที่ที่ข่อยเอามานี่คือแบบว่าเอออย่าเอามาเช็คตามที่เอื้อยเราบอก เออข่อยบ่ได้มีปัญหาหยังได้
บ่แล้ว นี่ไม่แต่แนะนำเจ้าตอนเช้ามันติดยากบ่
เออ แม่นมันติดยากแล้วมันเวลาตอนเช้าแหละมันสตาร์ทบ่ได้เออ
ติดยากแล้วแนะนำให้ให้ดึงวาวดึงวาวผูกพัน
ถ้าถ้ามันฮ้อนแล้วมันจังสตาร์ทง่ายเออ
แม่นแล้ว
เออเขาก็เว้าแบบซี่เขาก็เข้าใจเขาบ่ได้มาให้บ่ได้มาเว้าไผ
ผูกพัน บ่เข้าใจแล้วเฮา
เขาก็มาตามที่เอื้อยเราบอกว่าเออเอาเมื่อแล้วก็
บ่แล้วแนะนำลูกค้า
ถ้ามันมีปัญหาหยังเออเอามาเช็ค
แนะนำลูกค้าเลยตอนเช้าให้ดึงวาวติด
เออ แม่นเพราะว่า
ติดได้แล้ว
เฮาเฮาบ่ได้มีปัญหาหยังรถเฮาเฮาบ่ได้สู่ขี่อยู่แล้วเพราะว่าเฮามีอีกคันหนึ่งของเฮา
บ่เข้าใจแล้วแนะนำลูกค้าว่าตอนเช้าให้ดึงวาวติด
แม่น แม่นคือคือเอื้อยเราบอกว่าเออถ้ามีปัญหาหยังเอามาเด้อแต่วันนี้แหละตอนเช้าเฮามาสตาร์ทแล้วมันมันเปียกติดยันกับเพื่อสิติดเพื่อสิออกมาได้นี่นะ
บ่แล้วยันยันได้แต่ว่าตอนเช้าให้แนะนำดึงวาว
เออ เพราะว่า
ดึงวาวติดได้แล้วเฮาวาวเข้ามันเป็นทุกคัน
อ๋อนี่เฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าเฮาบ่บ่ฮู้เรื่องรถอยู่แล้ว
แม่นแล้ว ตอนเช้า ตอนเช้าแล้วเฮาดึงวาวติด
อ๋อ
ติดได้แล้วเฮาวาวเข้า
อ๋อ
เป็นผู้คันมันยังใหม่เฮาขี่ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วมันจะง่าย
โดย
อากาศเย็นแล้วมันได้ดึงวาวเบิดคนเฮ็ดผลิตออกมาใหืม่ตอนเช้าเฮาดึงวาวติด
อ ม โอเคก็ถ้าบอกแบบซี่เฮาก็โอเคเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาสิมาเอาเรื่องอีหยังนะ
แม่น บ่เข้าใจแล้วลูกค้าบ่เข้าใจมาตามได้บ่เป็นหยัง
แค่แบบว่า อ่า แม่นเฮาก็มาตามเอื้อยที่เราเอื้อยเราบอกว่าเออถ้าขี่มีปัญหาเออก็เอามา
แม่นแม่น บ่แล้วก็ลีนลีนเฮาเอาให้น่ะแม่นเจ้าถอกแต่เลยบ่
อันมื้อนั้นก็คือใส่เพราะว่าใส่แล้วจังติดได้เนาะ
บ่เข้าใจแล้วเจ้าบ่ได้ไปดังออกบ่ตัวเก่า
ฮะ
เจ้าบ่ได้ไปดังออกบ่
ได้เพราะว่า
ตัวเก่าจะได้เอาออกบ่
กะนั้นเจ้าบ่ออกเจ้าใส่มันหลายมันสิขึ้นหมอกองนะ
เพราะว่าน้องเขาใส่เพราะว่า เพิ่นเพิ่น เพิ่นเทลงเลยไปแล้ว
หืม เทลงเลยบาท
แม่น
ติดยากได้เทลงเลย
บอกแล้วมันหลายเกินบ่ บ่แม่น
อ๋อ
ก็ได้ว่าเจ้าเจ้าเทโลดและลิ้นมันสิขึ้นหม้อกองเจ้าจะได้เปลี่ยนหม้อกองใหม่
อ๋อ
เจ้าเมื่อเจ้าบิดังบ่เลิกเจ้าเทไปเลย
ให้เราด่านออกไหม
ฮะ
ให้เราเห็นไหมไหม
เฮ็ดอันดันเอาไหมแล้วจ้ะ
บิดังออกไว้ว่าและกวดหม้อกองด้วยเจ้าว่าลิ้นมันขึ้นหม้อกองจน ขึ้นแล้วมันหลายเกิน
มันบ่ได้มีเลยเด้มื้อนั้น
เพราะว่ามื้อนั้นน่ะเฮาเปิดเบิ่งน่ะมันบ่มีเลย
นี่ได้เลยเห็นว่ามันเป็นดัน
อืม มันบ่ดันแล้วมันเหียแล้วนะ
ไปไป
มันเฮียนะ
บอกแล้วมันลายเกินแล้วมันติดปูมขึ้นได้บ่
อืม
บอกแล้วเล่นเล่นมาน้ำมันแล้วขี่ประมาณสามมื้อแล้วไปดังขึ้น
บ่ได้เฮาจามนะเฮาเอาเมื่อเลย
ว่าเมื่อก็ได้แต่ว่าเขาต้องไปดังตัวเก่าออกเขาไปใส่เลยแล้วมันจะเกิน
อ๋อเออ แม่นอันนี้อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เลยดิเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เรื่องรถมีแต่ว่ามันขี่บ่ได้คิดว่ามันเบิดแล้วก็คือใส่ไปเลย
เต็มเลยบ่มู บอกไปดังออกก็โอ้แล้วมันหลาย
เอาออกรถเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้
บ่บ่มี บ่ลูกค้าบ่มี
เพื่อแหละลีนมันเต็มมันสตาร์ทง่าย
บ่มันตอนเช้ายากอยู่แล้วให้ดึงวาล์วติดเด้อ
โอลีนน่ะนะ
คนนั่งก่อนคนนั่งมาก่อนก่อน ตอนเช้าแล้วทุกคันรุ่นน่ะ ให้ดึงวาล์วติดติดได้แล้วเขาจังโยกเข้าคืน คือคำจะบาทจังได
ห้าบาท
ก็โชคดี ชื่อตัวเดียวหนึ่งบ่ชื่อเด้
บ่ซื้อสองเทื่อซื้อ
เด้นั่ง ดังได้
บ่เป็นหยัง
สาวเปลี่ยน ดัง โอเครถมีปัญหาอะไรเข้ามาเข้ามาหาได้
ถ้าถ้าบ่มีปัญหาเลยเฮาบ่จำเป็นเฮาบ่ บ่ได้เรื่องมากอยู่แล้ว
บ่เข้ามาโลดรับประกันในปีหนึ่งพอแต่ว่าเขาบอก เขาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเลยมันจะแก้แก้ถือ อันนี้คือการลิ้นมันหลายพอเมื่อเขาบ่ไปดังเขาใส่เลย หลายเลยบัดนี้รถมันก็สิแล่นบ่ออก ใครบ่เจ้าลิ้นขึ้นบ่กองจน กดจนอยากเต็มเลย ใครบ่นุ่มบ่กองเพิ่น บ่เบิ่งรถหมอกองคนลิ้นบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง ก็ผู้หญิงเนาะยะยันบ่ฮู้แล้ว
แม่นเพราะว่าเฮาบ่ได้อันนั้นอยู่แล้วกับรถนี่ บ่ว่าสลับกันขี่มันส่วนมากบ่ได้ขี่ไงคันนี่ เพราะว่าเฮามักเว็บไอมากกว่า
บ่แล้วเพิ่นสิมาเชิญก็ได้เชิญเอาเว็บไอบ่
บ่แบบคล้ายๆแบบอยากได้เป็นที่ระลึกไว้
แต่เนี่ยว่าเราอยากได้เว็บไอก็มาเชิญได้
บ่ เพราะว่าเว็บไอเฮามีแล้วคันหนึ่ง
เอา
<laughs> บ่เป็นหยังดอก <laughs> บ่เป็นหยังดอก
เข้าไป เอ๊ะมันนั่งตั้งก็ได้ ก็นั่งตั้ง ได้บ่กองมันจะลิงขึ้นเนาะ ฮะ บ่มีบ่เอ่อ บ่เป็นหยัง อะไรแต่ ได้แล้วมีแต่เพิ่นเสียค่าลีนหกสิบห้าพัน
เท่าใดค่ะลิน จับฉัน
มีแต่แนะนำบ่ได้ไปค่าซื้อมาแล้วดึงว่าวติดเด้อ
ผู้พัน ก็เฮ็ดหมู่ใหม่ ยาก
เออบอกเพิ่นแล้ว อันนี้ว่าช่วงอากาศร้อนแล้วติดง่าย
เท่าแล้ว อืม อากาศเย็นมันติดยาก
อากาศเย็น มีแต่ว่าดึงว่าวตอนเช้าเราดึงว่าวแบบแบบเราบอก ดึงว่าวติด เออบอกเพิ่นแล้ว ติดมันร้อนแล้วมันติดง่ายแม่นแล้ว
แล้ว ว่าเฮาบ่ฮู้หรอกเรื่องนี้นะ
แม่นแม่นบ่เป็นหยังมาปรึกษาได้ เออขอบใจขอบใจ เอามาเช็ครถรับประกันอีกทีนึง
ฮะเออได้เข้าเข้าห้องนี้ได้ คนเฮาเนาะ มาเว้าปกบ่ฟังจัง โอ้เสียความรู้สึก เว้าปานว่าเฮามาขอทานหลาย บ่ไหวเลย ตอนที่มารับรถกับตอนที่เอามามันคือบ่คือกัน ลูกน้องบ่หรือลูกกันนะบ่ฮู้คือกัน เนาะ จะ
เดี๋ยวความรู้สึกเด้อ
ถึงสิทุกข์สิยากก็บ่ได้ขอข้าวเขากินนะ
เมาแบบปุกปุกอยู่เนาะเนาะ
เฮาแบบ พักกันโตนั่นนะเมื่อกี้นี่นะ ว่าเออเจ้าสิตาติดบ่ตอนนี้อ้าวมันก็ติดก็เว้าอยู่ตอนเช้ามันยังบ่ติด เว้าแบบ เป็นแต่สั่ง
บ่เป็น
ว่าคือกันเออคือเจ้าของนะเออแนะนำไม่ใช่เฮาก็บ่ได้มีปัญหาหยังแต่แรกอยู่แล้วเฮาก็เอามาตามที่ว่าเพิ่นนัดแม่นบ่ พอเพิ่นนัดเออเฮาก็เอามาเช็ค
นี่ก็หายมาแล้วก็ โอ้โอ้มันบ่เสียความรู้สึกเลย
มาหายก่อน
โอ้
ไปจอดอยู่คิวแล้ว
น้องมัน ห้าจุดหนึ่งห้าเป๊ะเป๊ะ
<laughs> ไปใส่แล้วแล้ว หมาย บ่บ่เคยเถียงไว้แล้วบ่เคยใส่ไว้ที่ไหน ครั้งแรกเลยนี่นะ ครั้งแรกเลยแบบหมายแบบ
ก็คือว่าจะเสือเนาะ
เออ โมโหแล้วมันกันเลยนะ ตอนนี้ตอนนี้ก็ได้ รถมาฝากก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย กินน้ำก่อน
โอ้เสียความรู้สึกเลย
<laughs> บ่เคยบ่บ่เคยใส่กาแฟจักเทื่อเลยใส่ครั้งแรกเลยนี่ แต่เก่าเนี่ยโอ้ยเพิ่นเล่าเสียงกระโดยโดยแล้ว ห่วย
อันนี้เราบ่ได้พังเฮาบ่
เออพาค่อยขึ้นก่อนห่วยค่อยก็ขึ้นแล้วมันจะตาติดบ่มันจะตาติดบ่เอาก็ติดตอนนี้เฮาก็ว่าว่ามื้อเช้าแม่นบ่ เอออันใดที่แบบว่าเออทั้งที่สิถามเฮาว่าเออมันมันเป็นแนวใดแม่นบ่เออมันเป็นแนวใดเออ
อันนี้แหละ
อันนี้
ต่อใส่อย่างเดียว
ห่วย แท้จริงแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เป็นคนเฮ็ดให้อะ ก็ใส่เพิ่นจ้ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สะท้องกะสิฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย บ่มีหยังหลายดอก คนมันเว้าแบบบ่ดีก็เลยบ่มัก ดัดมันบ้างเนาะ ตอนที่มาฮับกับตอนที่เฮาเอามาเสกมันอาจสิบ่คือกันพ่อแม่พี่น้อง ไปละสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสิโปทุกคนเนาะ